สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Al-Chilling นะครับผมนี่ก็เป็น EP ที่ 55 นะฮะก็เหมือนเดิมครับใครที่หลงผ่านเข้ามาครับฝากกดติดตามครับกดไลค์ครับเพื่อได้เป็นหนึ่งช่องทางเลือกสำหรับผู้ชอบในรสชาติของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะฮะก็ตอนนี้ก็ขอสวัสดีปีใหม่แบบจริงๆจังๆนะครับก็เป็นคลิปแรกของปีนี้ 2025 นะฮะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่คอยติดตามรับชมรับฟังกันเหมือนเดิมนะครับผมก็ขอให้มีความสุขเลยมากๆแล้วก็ขอให้เป็นปีที่ดีของพี่ๆนะทุกท่านละกันนะครับมา ปีใหม่นี้ผมก็ยังอยู่กับเนาะ Ardbeg อีกสักตัวนะครับเป็นตัวนะ Very Young นะครับจากซีรีส์1998นะครับผมเป็นตัวสุดท้ายแล้วกันของซีรีส์นี้ที่ผมจะมาเปิดกัน นะฮะก็เป็นอีกขวดหนึ่งที่มีความ rarity นะมีความหายากที่จะดื่มในสมัยนี้นะฮะก็ บ่มเมื่อปี 1998 แล้วก็บรรจุขวดเมื่อปี 2004 นะครับอายุ 6 ขวบ นะ จริงๆแล้วสำหรับซีรีส์นี้มันจะมีตัวก่อนหน้านั้นอีก1ตัวนะคือปี 1997 ถึง 2003 ซึ่ง ความหายากก็คือถือว่าอยู่ในระดับ 10 ซึ่งแทบจะเป็นไปไม่ได้ที่จะหามาดื่มนะครับผมก็รอชมกันว่าผมจะเจอหรือเปล่า เนาะผมก็อยากหามาดื่มเหมือนกันสำหรับตัวนั้นนะฮะ นะก็แน่นอนรูปทรงขวดสวยงาม นะฮะ เหมือนเดิมมี ปลายห้อยนะครับ แต่ไม่มีกล่องมาให้นะฮะสำหรับตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ แจกจ่ายไม่เรียกว่าแจกจ่ายแล้วกันขายให้กับ เหล่าสมาชิก committee ในยุคแรกนะฮะซึ่ง committee ของ Ardbeg ผมเคยพูดถึงไปแล้วใน EP ที่ 3 ตั้งแต่เริ่มต้นเลยคือเขาเริ่มก่อตั้งเมื่อปี 2000 นะหลังจากที่กลุ่มทุนของทาง เขาเรียกว่าอะไรกลุ่มทุนของ Glenmorangie มาซื้อกิจการของ Ardbeg ไปนะครับผม นะก็คือเปิดกิจการใหม่ตอนปี 1997 แล้วก็ เอาถังเก่านะฮะที่บ่มไว้ตอนนั้นนะคือเริ่มทำมาทำตัวนี้นะแล้วก็เป็นซีรีส์ 1998 ขึ้นมานะครับก็ เรื่องนั้นค่อยคุยกันก็มาเปิดดื่มด้วยกันก่อนนะครับผม เนาะก็เหมือนเดิมมีสแตมป์จากอิตาลีซึ่งผมโคตรไม่ชอบเลย นะฮะ มารอลุ้นว่าจุมันจะเป็นยังไงแต่ผมคิดว่าน่าจะรอดนะเหมือนตัว ไอ้ Still Young เมื่อกี้ที่ผมเคยเปิดไปแล้วผมนอน คืออยากจะแนะนำเหล้าเก่า คว่ำไว้อย่างนี้เลยสัก 3-4 วันขึ้นไปนะครับอาทิตย์หนึ่งนอนไปเถอะแล้วค่อยมาเปิดนะครับผมคือมันจะช่วยได้เรื่องจุก คือมันจะขาดแน่ๆแหละแต่ว่าอย่างน้อยๆคือมันจะไม่คาไงเท่าที่ผม รู้สึกนะ ก็ถ้าเก่ามากจริงๆก็อาจจะไม่รอดนะครับ โอเคเปิดด้วยกันเลยดีกว่า So เนาะ เป็นตัวที่ผมโคตรตื่นเต้นที่จะได้ดื่มนะฮะ So ลุ้นกันขาดไหม ไม่รอดว่ะ เรียบร้อยนะฮะคือไม่ต้องยังไม่ทันได้บิดเลยแม่งเละครับเละ หายโอเค เดี๋ยวกลับมาฮะ โอเคกลับมาแล้วนะฮะสำหรับจุกนะก็เละนะครับผมเละ เละเรียบร้อย <laughs> สภาพนะครับผม ก็หลอดมาได้ไม่หลุดลงไปก็เหมือนเดิมครับดีใจมากๆแล้วนะฮะ ก็ตอนนี้คือกลิ่นนะครับผมกลิ่นควันแบบชิบหายไว้วอดเลยนะตื่นเต้นชิบหายเลย นะฮะ ก็เป็นตัวที่อายุ6ขวบนะฮะก็คือหนุ่มกว่าตัว V b i s t y ที่วางขายในปัจจุบัน นะ แต่น่าจะเป็นตัวที่เขาเรียกว่าอะไรหนุ่มที่สุดในสมัยนั้นแล้วกันสำหรับ Ardbeg นะครับผม นะโอเค เศษจุกไม่ร่วงก็ถือว่าผ่านแล้วนะสำหรับผมอะ สีธรรมชาตินะสีฟางครับ ไม่ใสมากครับ6 ปี นะ ถัง first fill นะครับผม วางอย่างนี้กลิ่นไม่ยังออกอะ สีสวยงามครับแอลกอฮอล์จะอยู่ที่ 58.3 นะครับ คือแน่นอน Naturkachsten ทุกอย่างเป็น Natur หมดนะฮะ คือขออนุญาตแป๊บนึงลืมตัวหยดน้ำ โอเค คือนั่งอยู่นี่คือยังได้กลิ่นเลยอ่ะกลิ่นแรกคือควันจ๋าๆยังไม่ต้องดมนะ ว้าว ควันสไตล์ Ardbeg นะครับผมนะ แต่กลิ่นของความหวานคาราเมลยังมีอยู่นะครับมีอยู่ชัดเจนพอสมควรนะครับ ว้าว เค็มๆนะฮะ แต่หวานหวานพอสมควรนะครับกลิ่นคาราเมลชัดเจนจ๋าๆเลย ดุอ่ะนะจริงๆ อยากเห็นสีจริงๆนะคือไฟมันส่องแหละแต่จริงๆมันใสกว่านี้นะ นะสีทองทองสีเหมือนฟางอ่ะ กลิ่นทะเลนะฮะ มันมีความรุนแรงของแอลกอฮอล์อยู่นะครับผมสำหรับ 55.8 58.3 นะครับ 55.8 58.3% ถือว่าสูงอยู่นะครับผม นะดูดิ นะของแบบนี้ได้ดูได้ดมก็มีความสุขแล้วนะฮะ ว้าว นะ ลองดูผมคิดว่าน่าจะหวานอยู่ ล้างปากนิดนึงครับผมนะคลิปแรกผมจะไม่ หยอดน้ำเหมือนเดิมครับขอแบบพัวๆไปก่อนนะครับผม เชียร์ครับ อืม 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 ต้นกลัวนะครับผมต้องไม่กลัวเลยกิ๊บเข้าไปกึบแรก นะเผ็ดร้อนแน่นอนสามสารแอลกอฮอล์58กว่านะฮะ นะเราตามมาด้วยกลิ่นควันมีความเค็มนะครับผม นะตอน กลัวไปสักพักหนึ่งหวานโคนลิ้นน่ะตอนกลืนนี่คือหวานฉ่ำไปเลยนะครับแต่ตอนจบนี่คือจะไม่ยาวเท่าไหร่ นะ ควัน จ๋าๆ ติดปากหวานติดโคนลิ้นนะครับผมมีความเป็นยาเส้นนะ ยาเส้น แฮมลมควันนะครับผม เบคอนนะฮะ นะแล้วก็ความหวานสไตล์Ardbeg ติดโคนลิ้นอย่างเงี้ยนะฮะ อย่างดีอ่ะ โคตรดีโคตรมีความสุขนะฮะ ว้าว โอเคสักคลิป เชียร์ รสชาติของยาเส้นนะครับ ยาเส้นนะเบคอนชัดเจนมากๆนะความหวานคงอยู่โคนลิ้นเลย นะฮะ ยังมีความเป็นไซตัสอยู่นะครับแน่นอนแต่กลิ่นควันคือในปากตอนนี้คือเต็มๆนะฮะเต็มๆครับผม นะเหมือนเดิมผมจะหยอดไปสัก2ช้อนชานะครับผม น่าจะหวานเจี๊ยบก็ตอนนี้แหละนะ ยังกลบกลิ่นควันไม่ค่อยได้นะฮะ นะแต่ยังมีกลิ่นความเค็มเพิ่มขึ้นมาพอสมควรนะครับผม สวยงามจริง ว้าวนะครับ โคตรดีนะ โคตรดีคุ้มค่านะครับผมนะจุก Ardbeg คือผมมีอย่างเยอะ <laughs> คือมันหาตัวแทนได้ตลอดอยู่แล้วจะขาดยังไงก็ช่างมันเถอะ นะ แล้วคือจุกเขาคือแม่งเหมือนกันหมดนะฮะเหมือนกันตลอดนะตรงหน้าจุกอย่างเงี้ย ตอนนี้คือควันจ๋าๆทางไม้ใหม่เต็มๆในปากนะครับความเป็น peat นะฮะสาร peat เต็มๆนะความเป็นถ่าน ว้าว สำหรับใครที่รัก Ardbeg ตัวนี้คือต้องหลงไหลคือทั้งซีรีส์นี้ที่ผมเปิดชิมมา4ขวด ผมชอบตัวนี้ที่สุดนะครับ นะถ้าจะว่าไปคือมันมีความเข้มข้นรุนแรงนะอายุ6ขวบนะถ้าจะว่าไปคือผมชอบวิสกี้ที่มันไม่ค่อยแก่นะ เท่าที่ผมดื่มมาอย่าง Ardbeg Wee Whisky 5ขวบนี้คือผมว่ามันโอเคแล้วอ่ะ นะตอนนี้คือกลิ่นควันจางๆนะครับ ความเป็นไอทะเลนะครับผม นะผมก็อยากไปนั่งอยู่ชายทะเลแล้วแบบเปิด Ardbeg ดื่มนี่คงจะแบบมีความสุขดีนะ นะไม่มีโอกาสค่อยว่ากันนะฮะ <laughs> โอเค เชียร์ ว้ โคตรดีนะอย่าให้เหลือสักหยดนะครับผม สุดยอดมีความสุขอีกแล้วที่ได้เปิดนะครับผมดีใจมากๆแล้วกัน นะวิสกี้อายุ6 ขวบ นะ ตัวนี้ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะทำออกมาประมาณ ไม่ถึง 10,000 ขวดนะครับ น่าจะไม่ถึง 10,000 ขวดแต่สำหรับตัว 1997 ถึง 2003 ตัวนั้นที่จำได้เลยคือมีที่ผมเคยอ่านมาคือ 1,500 ขวดนะครับ ซึ่งมันแทบจะเป็นไปไม่ได้ที่จะหามาแล้วตอนนี้นะ ตั้งแต่ปี 2003 ก็เท่าไหร่ 22 ปีที่แล้วนะครับก็มีความหายากแบบระดับ 10 นะซึ่งราคาก็สูงมากๆเนาะสามารถไปซื้อตัวสัก 25 ขวบดื่มได้เลย นะฮะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกัน นะ ก็ในปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญในทุกๆด้านนะฮะก็ขอบคุณที่รับชมรับติดตามรับชมรับฟังกันมาตลอดนะฮะผมโอเคสำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก็ ขออภัยครับก็ขอให้ทุกคนดื่มให้มีสตินะครับแล้วก็สำคัญมากๆคือเมาไม่ขับนะฮะแล้วก็ทุกคนนอนหลับฝันดีครับขอบคุณครับ